สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามา ชำคึ่นช่ายกันนะคะ คึ่นช่ายนี้จะขยายพันธุ์ได้2แบบนะคะ คือด้วยวิธีการปักชำลำต้น แล้วก็ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด แต่วันนี้นะคะ แม่มะลิซ้อนจะพามา ขยายพันธุ์ปลูกแบบปักชำ นี่จะเป็นคึ่นช่ายที่แม่มะลิซ้อนนะคะ ปักชำไว้แล้ว3คืน เห็นไหมคะ เริ่มแตกใบแตกยอดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็เก็บกินได้อีกประมาณ 10 วันต้นก็น่าจะโตเต็มที่ใบก็น่าจะโตเต็มที่แล้วเราก็เก็บไปใส่แกงจืด ใส่ยำ แล้วก็เก็บไปใส่น้ำปั่น กินได้หลายอย่างนะคะ คึ่นช่ายเก็บไปใส่ผัดทะเล ผัดปลาหมึกผัดกุ้งผัด ปูทะเลอะไรพวกเนี้ย ปูม้าปูทะเลเนี่ย ใส่คึ่นช่ายร่วมกับผงกะหรี่จะหอมมากนะคะ คึ่นช่าย จะ ไม่ชอบ อากาศร้อนจัดนะคะ แล้วก็ไม่ชอบฝน ไม่ชอบแดดจัด คึ่นช่ายจะชอบร่มรำไร แล้วก็จะชอบน้ำ แต่ น้ำต้องระบาย น้ำไม่ขัง ชอบร่มรำไร นี่ฝนจะตกหนักมากเลยนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะปลูก แล้วก็ ปักชำ แล้วก็วางไว้ที่ ชายคาบ้านค่ะ เป็นคึ่นช่ายที่ แม่มะลิซ้อนชำได้3วัน 3คืนนะคะ การชำคึ่นช่ายจะทำให้เราได้กินคึ่นช่ายเร็วยิ่งขึ้น เราไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ไปซื้อเลยค่ะ ไปซื้อมาจากที่ตลาด แล้วเราก็มาตัดเหลือโคนต้นไว้ประมาณสัก 2-3 นิ้วนะคะ แล้วก็มาปักชำ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะพาไปปักชำกันนะคะ ขั้นแรกเราต้องเตรียมกระถางเตรียมดินก่อน สังเกตเห็นก้นกระถางของแม่มะลิซ้อนไหมคะ รูใหญ่แล้วก็เยอะมาก ก็แม่มะลิซ้อนก็จะใช้ใบไม้รอง แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวรองนิดหน่อย กาบมะพร้าวสับ ใบไม้นี่ก็ใช้ใบข่าค่ะ ใบข่าเป็นสมุนไพรหอม อาจจะเป็นการไล่แมลงได้ดี หรือว่าเป็นใบไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะ มารองแล้วเขาก็จะย่อยสลายป้องกันไม่ให้ดินไหลออก แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวลงไปนะคะ ส่วนผสมของดินนะคะ ดิน1ส่วน ดิน1ส่วน กาบมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ย คอกครึ่งส่วน ปุ๋ยหมักครึ่งส่วน คลุกเคล้ากัน แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะใส่ดินลงไป เดี๋ยวดินที่ผสมแกลบดำกับผสมปุ๋ยหมักเนี่ยแม่มะลิซ้อนจะเอาไว้ด้านบน เพราะว่าไม่อยากให้ต้นผักชื้นเกินไปนะคะ แกลบดำเนี่ยจะเป็นตัวนำความชื้นเหมาะสำหรับผักฤดูหนาว แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูฝนกลางเดือนตุลาแล้ว ประมาณสิ้นเดือนตุลาต้นพฤศจิกาก็น่าจะหนาวนะคะ คึ่นช่ายจะชอบอากาศเย็น แล้วต้นโทรมเราก็ทิ้งไปเราก็ซื้อมากินใหม่แล้วก็ชำใหม่ เป็นวัฏจักรอย่างนี้เรื่อยๆไป เราก็ไม่ต้องซื้อบ่อยๆจะได้ไม่เปลืองเงินหรือว่าบางครั้งเราไปตลาดนะคะลืมซื้อ เราก็ต้องนึกว่าอ้าวบ้านเราก็ปลูกเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยบ้านแม่มะลิซ้อนนะคะจะมีผักเครื่องเคียงทุกชนิดนะคะรวมทั้งคึ่นช่าย ก็จะได้กินเร็วได้กินใบเร็วนะคะคึ่นช่ายส่วนมากเราก็กินส่วนใบกับลำต้น แล้วก็เหลือลำโคนลำต้นไว้เพียง 1-2 นิ้วไม่เกิน3นิ้ว เราก็จะได้คึ่นช่าย ใบใหม่แตก ยอดแตกใบออกมาให้เรากิน ก็จะชำให้หมดเลยค่ะ ชำให้หมด แล้วก็วางไว้ชายคาบ้านใต้ร่มลำไรนะคะ วางไว้ชายคาบ้านใต้ร่มลำไรแล้วคึ่นช่ายนี้ชอบน้ำรดน้ำเช้าเย็นยิ่งดีนะคะแต่อย่าให้น้ำขังนะคะไอ้ประเภทที่ว่าเอาถาดรองเวลาเรารดน้ำเนี่ยจะทำให้น้ำไม่ระบายทำให้คึ่นช่ายตายได้นะคะวางไว้กับพื้นปูนเลยค่ะถ้าน้ำเข้าไหลก็ให้เข้าไหลจึงตรงพื้นปูนเลยไหลออกมา เพราะว่าเป็นการระบายน้ำที่ดีคึ่นช่ายจะไม่ชอบน้ำขังไม่ชอบน้ำแฉะ แต่คึ่นช่ายจะชอบน้ำตลอดเวลาเช้าเย็นรดคึ่นช่ายก็ชอบน้ำแต่ไม่ชอบให้น้ำขัง คึ่นช่ายเป็นผัก ฤดูหนาวนะคะชอบอากาศเย็น นี่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้เนี่ยเดี๋ยวอีกสักประมาณ ครึ่งเดือนถึง1เดือนเนี่ยออกพรรษานะคะออกพรรษาแล้วประมาณตุลาปลายตุลาอากาศก็จะเย็นพออากาศจะเย็นคึ่นช่ายกระถางนี้ก็จะ ชูยอดชูใบขึ้นมาสวยเชียวละค่ะเพราะว่าแม่มะลิซ้อนชำถี่มาก จะได้ประหยัดเนื้อที่แล้วเวลาเก็บกินนะคะเราก็ใช้กรรไกรใช้มีดตัดเฉพาะใบกับยอดไปกินต้นตอเราก็เก็บไว้ เราก็เก็บต้นตอไว้ให้เขาแตกยอดแตกกอออกมาให้เรากินใหม่อีกครั้งเก็บได้กินประมาณ 4-5 ครั้งก็คุ้มแล้วล่ะค่ะเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ ใส่ยำนี่จะหอมมากนะคะคึ่นช่ายใส่อาหารทะเลก็จะดับกลิ่นคาวหรือแม้ว่าจะใส่ปลาน้ำจืดก็ดับกลิ่นคาวเช่นกันอย่างเช่น ปลาช่อนทอดกรอบผัดคึ่นช่ายอร่อยมากนะคะปลาช่อนผัดคึ่นช่าย มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวคึ่นช่าย ปลูกแบบนี้ได้เก็บกินเร็วไม่เกิน10วันรับรองค่ะ ยอดและใบก็จะแตกขึ้นมา ถ้าดินยุบก็เติมดินลงไปนะคะ เราก็ผสมดินใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็เติมดินลงไป แล้วก็อาจจะใส่แกลบดำไปด้วยก็ได้ รดน้ำนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะถือโอกาสล้างมือไปในตัวเลยค่ะ มือเปื้อนดินนะคะ รดน้ำแค่นี้พอแล้วก็วางไว้ที่ร่มลำไร แล้วเราก็จะมีคึ่นช่ายได้เก็บกิน นะคะ แม่มะลิซ้อนวางไว้ที่ชายคาบ้านนะคะ วางไว้ที่ชายคาบ้าน เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก ถ้าเอาไปวางไว้กลางแจ้งหรือว่าวางไว้ ร่มลำไรก็จริง แต่ ถ้าให้คึ่นช่ายโดนฝนก็จะมีปัญหาเรื่องเน่าเปื่อยตายได้ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ แตกยอดพอผ่านไป3คืน แตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่แล้ว ยอดเก่าก็เริ่มเขียว ยอดใหม่ที่แตกออกมาก็เป็นสีเขียว ใบตองอ่อน รู้สึกว่าจะติดทุกต้นนะคะ นี่แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะวางไว้ที่ชายคาบ้าน นี่ก็จะเป็นชายคาบ้านมุกค่ะ มุกหน้าบ้าน มุกหน้าบ้านนะคะ เป็นชายคาบ้าน เวลาแดดส่องมาช่วงบ่าย จะเป็นร่มลำไร แล้วก็ป้องกันฝนกระแทกกระถางคึ่นช่ายได้ดี เห็นไหมคะ ฟ้าเป็นน้ำเลยฝนตก มากเลยค่ะวันนี้ ตก 3-4 ครั้งแล้ว ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี้ย ตกแล้วก็หยุดไปพักหนึ่ง เดี๋ยวก็คงตกใหม่ เพราะว่าช่วงนี้มีพายุ ฝนเข้านะคะ มีพายุฝนเข้า ค่ะแม่มะลิซ้อนปลูกคึ่นช่ายให้ดูแล้ว แล้วก็บอกแล้วนะคะว่าคึ่นช่ายนั้นชอบแบบไหนนะคะ คึ่นช่ายไม่ชอบแดดจัด คึ่นช่ายไม่ชอบฝน คึ่นช่ายไม่ชอบอากาศร้อน คึ่นช่ายชอบอากาศเย็น คึ่นช่ายชอบน้ำที่ชุ่มชื้นตลอดเวลา แต่ไม่ชอบน้ำขัง ดังนั้นการปลูกคึ่นช่ายจึงไม่ใช่สิ่งที่ยาก เพราะว่าเราทราบแล้วว่าคึ่นช่ายนั้นชอบอยู่ ใต้ร่มลำไร เราก็อาจจะวางกระถางไว้ที่ชายคาบ้านก็ได้ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาปลูกคึ่นช่ายให้ดูแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ